สลามอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้มีโอกาสมาโซยก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเจ้าดังกับร้านนี้เลยค่ะ จูนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกร้านนี้นี่อยู่บริเวณริมถนนกรุงเทพกรีฑานะคะ หน้าตึก MS House เนาะข้างโรงเรียนลำสาลี จะบอกว่าร้านนี้เป็นเจ้าดังเลยเขาเปิดร้านเนื้อตุ๋นน้ำซุปตั้งแต่เช้ามืดเลยนะพอถึงช่วง 10 โมงนิดๆเนี่ยเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็พร้อมเสิร์ฟและเสน่ห์ของร้านนี้คือแม่ค้าใจดีมาก และให้เครื่องเยอะมากๆนะคะ น้ำซุปก็มีกลิ่นหอมเรียกลูกค้าสุดๆ มีทั้งเตี๋ยวน้ำเตี๋ยวแห้งแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะว่าชอบทานแบบไหนก็จัดไปเลย แต่ส่วนตัวเราเนี่ยมองว่าอร่อยแทบทุกแบบเชื่อไหมวันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้มากกว่า 200 ถ้วยเลยนะ ใครที่อยากเน้นวัตถุดิบตัวไหนเป็นพิเศษก็บอกกับทางร้านได้เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากให้เราแนะนำเนี่ยจัดไปเลยทุกเมนูจ้าเพราะตามที่ทุกคนเห็นอะเรากินทั้งก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งและแบบน้ำเลยค่ะ แต่ส่วนตัวนะชื่นชอบแบบเนื้อเปื่อยของเขามาก ตรงที่ว่าแบบจูนาเขาตุ๋นได้เปื่อยยุ่ยจนแทบไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลยค่ะ หากใครที่กำลังมองหาหรือสนใจลิ้มลองร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยเราขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ จูนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเป็นอีกพิกัดที่อยากให้ทุกคนไปลองชิมกันสักครั้งนะคะ ก็ตอนนี้ makan มีแอปพลิเคชันแล้วไว้ค้นหาร้านฮาลาลทั่วไทยโหลดฟรี Android และ iOS ไปจิ้มกันได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปร้านฮาลาลที่ไหนนะคะเราติดตามชมสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ